วันนี้มีอะไรใหม่ๆในโซเชียลบ้างนะ โอ้โห พี่ฝนดูอะไรนี่สิ อะไรอะจอร์จ เขามีการแข่งขันแข่งคอสเพลย์กันนะเฮ้ย จริงเหรอ ที่ไหนอะ เฮ้ย แบบนี้ ไม่ได้การแล้ว เราจะต้องรีบไปชวนพี่เอกแล้วนะจอร์จ พี่ฝนนี่หาเรื่องตลอดเลยนะ เฮ้ย จอร์จมาว่าฉันหาเรื่องได้ยังไง นายเป็นคนทักฉันเองนะ เออใช่ จอร์จลืมไป งั้น เราไปหาพี่เอกกันเลยดีกว่า เฮ้ย ว่าแต่ทำงานอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้ โทรไปดีกว่ามั้ง ตืดตืด ตืดตืด
ฮัลโหลใครเนี่ย
โอ้ยทำไมรับช้าจังเลย
โอ้พี่เอกเพิ่งจะจอดรถเนี่ยกำลังจะเติมน้ำมัน
มีเรื่อง
มีเรื่องตลอด <laughs> อะไรของพี่ฝนเนี่ย
เขามีการแข่งขันคอสเพลย์กันน่ะ
คอสเพย์
ใช่ใช่คอสเพลย์
คอสเพย์
ใช่
อ๋อ
ทำไมอ่ะไม่รู้จักเหรอ รู้จักก็เปล่าเนี่ย
อะไรอ่ะที่เป็นโค้ดออนไลน์เหรอ
ไม่ใช่ที่เขาให้แต่งตัว
อ๋อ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 โอ้นึกว่าขายคอร์สออนไลน์อีกแล้ว
รู้เรื่องไหมเนี่ย ไม่ใช่
เออ
ไปเปล่าอ่ะ
เดี๋ยวเติมมันก่อนอยู่ไหนเนี่ย
อยู่บ้าน
เดี๋ยวเติมมันก่อนเดี๋ยวไปรับแป๊บนึง
จริงเหรอ
แป๊บนึงแป๊บนึง
เอองั้นเดี๋ยวแค่นี้นะ
แค่นั้นแหละ
ลงไปรอข้างล่างดีกว่า
อ่ะ
เฮ้ย ออกมายืนรอตั้งนานแล้วไม่มาสักที เสียงรถอะไรอ่ะแม่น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 โอ้นั่นไงมาแล้วพี่เอก
มาแล้วมาแล้วเอ้ย
เอ้ยโอ้โหเกือบชนแล้วไหมเล่า
อ้าวว่าไง
เขามีการแข่งขันคอสเพลย์
คอสเพย์เหรอเอาไป
ใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวไปตามแผนที่เนี้ยนะ เดี๋ยวตามพี่จีไปก็แล้วกัน
ทางไหนอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวขอดูพี่จีก่อน เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
ไปเลี้ยวซ้าย
ซ้ายเลยซ้ายซ้ายนั่นแหละซ้ายแล้วก็ตรงไปเรื่อยๆตรงไปเรื่อยๆใช่ใช่ใช่แล้วก็เลี้ยวขวาซอยข้างหน้านั่นน่ะ
แล้วไงต่อ ตรงไปเรื่อยนะ อ๋อเลี้ยวขวาซอยข้างหน้านี่เลยนะ
เลี้ยวขวาซอยข้างหน้านั่นแหละนั่นแหละ
เอานี้นะ
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ถึงเอง
ว่าแต่ว่าเราจะไปแข่งแล้วมีเงินรางวัลวะเนี่ย
มีด
จริงิเหรอ
ใช่ชิงเงินรางวัลเท่าไหร่อ่ะ
โอ้
จำไม่ได้แล้ว
อย่างนี้ ต้องรีบไปแล้ว
<laughs> ขับให้มันเร็วๆหน่อยดิ
โหได้เท่านี้แหมรถนี่วิ่งเป็นร้อยแล้วเนี่ย
เฮ้ยปกติแว้นเร็วกว่านี้นะ
โหก็พี่ฝนตัวหนักนี่นะ
ใช่ที่ไหนเราเพิ่งลดความอ้วนมา
โอ้ไปแล้วจ้า
นี่เรามาถึงแล้วยังอ่ะพี่เอก
ถึงเรียบร้อยแล้ว คนก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้ยเยอะเหมือนกันดูดิเขาแต่งตัวคอสเพลย์กันใหญ่เลยอ่ะ
โอ้ยทำไมมีแต่ Slender โอ้ยมีตุ๊กตายองฮีด้วยพี่ฝน
ไหน
ตัวสูงสูง
โอ้ทำไมตัวสูงขนาดนี้อ่ะ
พี่ฝนมาดูนี่ดิ
อายายเหรอ
นี่เมดปลาหมึก
เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวขอดูใกล้ๆหน่อย
เฮ้ยเขาไปแล้วว่ะ
เฮ้ยขอไปแล้วเหรอไหนยังดูไม่ทันเลยเนี่ย
พี่ฝนนี่อะไรเนี่ย
โหดูไม่ทันเลยอ่ะดูดิแต่ละคนนี่แบบคอสเพลย์แต่งตัวได้สุดยอดมากเลยเฮ้ยพี่เอกเดี๋ยว
อันนี้อะไรอ่ะ แมวหลาม อันนี้หลามอยู่ในถ้วยอ่ะ ถ้วยกาแฟ
พี่เอก
เออ
มีใครไม่รู้
ไหนอ่ะ
แต่งเป็นพี่ฝนด้วยอ่ะ
ไหนใครแต่งเป็นพี่ฝน
นั่นน่ะ
อ้าว มีคนแต่งเป็นพี่เอกด้วย
เอ้ามีเพื่อนแต่งเป็นพี่เอกด้วยเหรอ
อ้าว เอ้ย พี่เอกกำลังงงเลยเมื่อกี้ พี่เอกนึกว่าพี่ฝนนะเนี่ย
ใครอ่ะ
นั่นน่ะดี
เฮ้ย
เออ
พี่เอกมาดูอะไรนี่เร็ว
พี่เอก
นี่
ยืนคุยอยู่ต้องนาน สรุปแล้วเมื่อกี้ไม่ใช่พี่ฝนเหรอ
คนนี้
คนไหนอ่ะ
คนนี้อ่ะ
พี่ฝนอยู่ไหนเนี่ย
เนี่ยอยู่ข้างๆคนเนี้ยสวยๆอ่ะผมแดงๆอ่ะ
อ้าวเหรอ คนเนี้ยเหรอ
มาเร็วมาเร็ว
เฮ้ย นี่ตุ๊กตา Poppy Playtime อ่ะ
ใช่ ตุ๊กตาป๊อปปี้อ่ะดูดิ
เฮ้ย
เฮ้ยอย่างสวยเลยอ่ะไปไหนแล้วอ่ะ
เท่ นี่ตุ๊กตาวิ่งหนีไปแล้วว่ะ
เฮ้ยตุ๊กตาวิ่งหนีเราอ่ะขอเราดูหน่อยขอเราดูหน่อยจี
พี่ฝนพี่เอกเจอของแปลก
ไหนอ่ะ
มาดูนี่
อะไรเหรอ
<laughs> ห้องน้ำสาธารณะ <laughs> เฮ้ย อันนี้สุดจริง มานี่เร็ว เอาหายไปแล้ว
อะไรเหรอ
<laughs> มีคนใส่ชุดชั้นในสีชมพู แล้วก็มีขนขาเต็มเลย
เอาจริงเหรอไปไหนแล้วอ่ะ
โอ้ยจริงนี่ โอ้ มีน้องบอกว่ามาติดตามช่องพวกเราด้วยขอบคุณนะจ๊ะ
ไม่ทันอ่ะเอาจริงเหรอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะ
นี่ ขอบคุณจ้า
เดี๋ยวพิมพ์ก่ อน
เอาพิมพ์ไม่ได้ ขอบคุณจ้า
ขอบคุณมาก นี่เดี๋ยวขอพิมพ์บ้างไม่ค่อยได้พิมพ์เท่าไหร่เพราะว่าพิมพ์ไม่ทันสมองไม่ทัน <laughs> แค่พูดก็ไม่ทันแล้วทุกคน พี่หวานดูดิมีตุ๊กตายองฮีที่แบบตัวสูงขนาดนี้แล้วพวกเราจะสามารถเปลี่ยนเป็นตุ๊กตาได้มั่งเปล่าอ่ะ ก็น่าจะได้นะจอร์จ
เดี๋ยวพี่เอกลองเปลี่ยนดูมั่งดิ
คนไหนพี่เอก
นี่ <laughs> เมื่อกี้พี่เอกก็งง
คนไหน คนนี้เหรอ
นี่ยืนอยู่ข้างๆนี่ไง
เออใช่แล้วใช่แล้วได้แล้วได้แล้ว
โอ้ อ้าว มีคนเปลี่ยนเป็นพี่ฝนอีกแล้ว
นี
อันนี้ก็จะง่งกันไปหมดนะ
ใช่ใช่ใช่เอาแล้วเมื่อกี้อยากเห็นนะไปไหนอะที่บอกมีขนขา
เขาออกไปแล้วอ่ะดี
ออกไปแล้วเหรอเฮ้ยพี่เอกมาดูอะไรนี่เร็ว
มีน้องถามว่านี่พี่ฝนตัวจริงหรือเปล่า
นี่ พี่เอกโอ้โห
อุ้ย
อย่างสวยอะ
นี่อะไรอ่ะ
โอ้ยสุดยอด
เท่เลย
สุดยอดจะบอกว่าตัวจริงเสียงจริงไม่หลอกนะจ๊ะ
พี่ฝนตัวจริง พี่เอกก็ตัวจริง แต่ชักเริ่มสับสนแล้วเพราะว่าปนกัน
พี่เอกวันนี้เราจะคอสเพลย์เป็นอะไรดีอะ
นั่นน่ะดิพี่เอกหาไม่เจอ อยู่นี่เหรออ่ะ
คอสเพลย์เป็นอะไรดีอะวันเนี้ย
เดี๋ยวพี่เอกจะคอสเพลย์เป็นตัวนี้ละกัน เขากำลังฮิตกันเลยอ่ะ ตัวหนามๆสีน้ำเงินน้ำเงินน่ะ
ตัวหนามๆสีน้ำเงินน้ำเงินหรอ
ฮักกี้ ฮักกี้
อ๋อฮักกี้อะนะ
ฮักกี้วักกี้
พี่ เอกเป็นฮักกี้แล้วพี่ฝนจะเป็นอะไรดีอะ
เป็นไรอ่ะ
เป็นตัวสีชมพูดีไหมอะ
มันชื่ออะไรนะ มิสซี่อะไรนะ
คริสซี่คริสซี่
คิสซี่ มิสซี่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่คริสซี่มิสซี่
เออ
แล้วมันเปลี่ยนตรงไหนนะพี่ฝนลืม
ไม่รู้เอ้ย อันนี้มีอะไรด้วยแหละ อันนี้คืออะไร ขอจิ้มทีอ๋อ
อันไหนอะอันไหนอะ
อันนี้คือเอฟเฟกต์ของเรา
เดี๋ยวนะเดี๋ยวขอดูหน่อย เราสามารถโหลดอะไรมาได้อะพี่เอก
อะไรอะมีด้วยเหรอ
ไม่เห็นมีเลยอะแคตตาล็อกเหรีออ๋อนี่ไงแคตตาล็อกอันนี้ไง
ไม่ม โอ้
โหตัวพี่ฝนตัวใหญ่มากเลยอะเต็มจอ
เยอะมาก
เยอะมากเลยที่เราสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ใช่ไหมอะโอ้ยอย่างเท่เลยอะทุกคน
แล้วเราไปทำตรงไหนเนี่ย
ไม่แน่ใจเหมือนกันเว้ยตรงนี้มีอิโมจิด้วยอะ
ใช่แล้วพี่เอก
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
อยากได้ไอเนี่ย
นี่ไงเว้ยเราสามารถเต้นได้ นี่ไง เต้นได้อะอิโมจิอะเราสามารถเต้นได้เลยอะ
Hair combo นี่คืออะไรอ่ะ
พี่เอกดูพี่ฝนนี่นะเฮ้ย ดูนี่ดิพี่เอก พี่ฝนเล่นยิมนาสติกอะ
ทำอะไรอ่ะ
เล่นยิมนาสติกได้อะ
แล้วเราจะทำตัวเราเองให้มันเป็นคนอื่นยังไงอ่ะ พี่เอกลืมไปแล้ว กดบวกนี่เปล่า
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
นี่ไง มี New Hair Combo Paradise Outfit Checker โอ้เยอะไปหมด อ๋อ คนละเกม
โอ้นี่ไงที่เขาอยู่ในเกมตอนนี้อ่ะ
ไหนอ่ะ
นี่ไงนี่ไงเต็มไปหมดเลย
โหลด Outfit อย่างเงี้ยเหรอ
เราสามารถโหลดขึ้นมาได้อ่ะทุกคน
แล้ว
แล้วทีนี้เราจะสามารถเปลี่ยนตัวเองได้ไหมอ่ะ
เราใส่เองไงอ่ะ
มี Squid Game ด้วยอ่ะ
ไหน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 
อ๋อกดไปตรงไหนก็ได้พี่เอกแล้วเดี๋ยวมันจะ search ให้
กดไปตรงไหนก็ได้ กดตรงไหน กด
ใช่ใช่กดตรง outfit อ่ะ
โหลด Outfit ไหน Community เนี่ยเหรอ
ใช่ใช่ใช่แล้วก็กดอันไหนก็ได้
โอ
ใช่ใช่แล้วก็โหลดมาเลย
้ โห
ตอนนี้พี่ฝนอยู่ในนี่เลยพี่เอก Squid Game
มี Squid Game ด้วยเหรอ
ใช่ใช่ดูดิเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวขอเปลี่ยนมาสักคนหนึ่งดีกว่า
เฮ้ย พี่เอกก็อยู่ใน Squid Game
คนไหนดีอะ อันนี้ดีกว่าไม่รวยดีดูท่าทาง <laughs> ดูท่าทางมีตัง
เฮ้ มีแต่ตัวแบบ แปลกๆเลยอ่ะ เฮ้ย
ดูนี่นี่นี่เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วพี่เอกนี่นี่นี่ดูดิ
ยังโหลดไม่ขึ้นน่ะ
โอ้โหเขาใช้เงินเยอะเหมือนกันนะเนี่ยใช้ Robux เยอะเหมือนกันน่ะดูดิ
เหรอ
ลองเปลี่ยนดูดีกว่า
พี่กำลังดูตัวแปลกๆอยู่ไม่ขึ้นแล้วว่า
นี่พี่เอกพี่ฝนเปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนแล้วเหรอ
นี่ไง นี่ไงดูดิ
เดี๋ยวลองทายดูที่ทาย
โห แบกลำโพงมาด้วย
อ้าวพี่ฝนอยู่ไหนเนี่ย
นี่อยู่เนี่ย
เฮ้ยโห
เป็น
เท่อะ
คนรวย
ไปไหนอะ
นี่ไงเป็นคนรวย
นี่พี่เอกอยู่นี่
ไหนพี่
นี่ไง นี่ไง นี่ไงนี่เย่
<laughs> เอาใช่เห็นแล้ว
ฮะเท่มาละ
เออ เท่
อ๋อ
ดูดิ
456 456
เอออย่างเท่เลยอะเปลี่ยนต่อ เปลี่ยนต่อ เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ เอาใครดีนะ
เฮ้ย
ใครดีนะ
พี่จะเอาอันนู้นน่ะโหลดใช่ไหมโหลดเอาไม่ใช่ต้อง community
เดี๋ยวนี่พี่เอก นี่เราสามารถ search ค้นหาได้
search ได้เหรองั้น search เป็นแบบฮักกี้ได้ไหม
ใช่ เป็นป๊อปปี้เหรอ
ฮักกี้ HU
พี่ฝนเอาคริสซี่เลยก็แล้วกัน
TTY ปุ๊บมีไหม
นี่ไง เดี๋ยวดูซิจะมีไหม
โอ้โห
คริสซี่หาไม่เจอ
ทำไม
มีอยู่12เอ้ย 32นี่ไงพี่ฝนก็เจอเหมือนกัน
โหลดนานยังเฮ้ยพี่เอกเจอแล้วว่า เจอแล้วเฮ้ยทำไมพี่เอกเจออันนี้ด้วย
อุ้ยสุดยอดเลย มีแต่แบบตัวน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย โอ้
แต่ละตัว
เออ แต่ละตัวแบบอย่างสวย
ของพี่เอกมันไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่
น่ารักน่ารักดี เดี๋ยวขอเปลี่ยนหน่อย
เดี๋ยวพี่เอกลองโหลดมา
เอาคนนี้ก่อนดีกว่า นี่คนนี้ผมสีชมพู
ตัวนี้แล้วกันพอดูได้พอดูได้
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว <laughs> เป็นไงเท่ป่ะ
เออเท่เท่
อ่ะ
เท่ดี
เออ
เดี๋ยวใส่อีโมจิหน่อย
เฮ้ย
นี่ ดูยิมนาสติก
ไม่ได้มาเล่นต้องนานไม่คิดเหมือนกันว่าเขาจะมีแบบนี้นี่ต้องแบบนี้ต้องแบบนี้
นี่
ป๊าบ
นี่
<laughs>
นี่ตีหัวเราะใส่เป็นไง
ต้องยิ้มกว้างด้วย
ยิ้มกว้าง
นี
ยิ้มปากบาน
่
เออ สุดยอด สุดยอด
<laughs> เล่นอะไรกันเนี่ย
เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนอีก
เออ
นี่คนนี้น่ารัก คนนี้น่ารัก
เอาอันไหนดีอะ
มาแล้วนี่ โอ้โหอันนี้ตัวใหญ่ เปียกดูดิ อันนี้มีขาแปลกๆด้วยนะ
นี่กอดฟรีด้วยเป็นไงกอดฟรี
เออ น่ารัก
โหอุปกรณ์เยอะมาก
เออ มี prop เยอะมาก
โหพี่ฝนเป็น Slender ไปแล้วอะ
ใช่ ตัวใหญ่มากเลย เอาใหม่ เอาใหม่ เอาอีก เอาอีก อยากได้ อยากได้ เอาอีก มีอีกเปล่า
เออหนุกหนุกโอ้ยอันนี้น่ากลัวแท้
เออ หนุกดี หนุกดีอุ้ยอันนี้น่ารัก
ลองใส่ดูหน่อยดิ
มาแล้ว เฮ้ย อันนี้ตัวเท่ากันเลย เฮ้ยอันนี้น่ากลัวพี่เอก
เอ้ยดี <laughs> เออน่ากลัวดูฟันดิ
เฮ้ย อันนี้น่ากลัว น่ากลัว
เปลี่ยนไม่เอาละ
ฟันน่ากลัว
ไม่เข้ากับเราเฮ้ยตัวนี้ก็มีเราเป็นผู้เล่นด้วยมี player ด้วย
มี player ด้วยเหรอ
นี่มี player ด้วยโอ้
อุ้ยน่ากลัวจัดเลยอะเมื่อกี้ เอาใหม่ เอาใหม่
เอาแล้ว
ป๊อปปี้ใช่ไหม
เราเอา emo ออกไงอะ
เดินเอา
เรียบร้อยแล้วทุกคน
เดี๋ยวพี่ฝนเป็นป๊อปปี้มั่ง
เฮ้ยนี่ก็เท่นะเนี่ยน้องหลามเนี่ยน้องหลาม
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวขอเป็นป๊อปปี้มั่ง อุ้ยเยอะมากเลยอะ252เลยเหรอ
เออ
เฮ้ยพี่เอกมันมีนี่ด้วย ตัวป๊อปปี้ที่แบบน่ารักน่ารักอะ
จริงดิ
ใช่ ดูดิ เดี๋ยวเปลี่ยนให้ดู มาแล้ว
เดี๋ยว
นี่ไง นี่ไง เอ้ย ตัวต้วนเลย
เอามาเจอกันหน่อย
มี boyfriend ด้วยเหรอ
นี่เจอกันหน่อยมา
เฮ้ย ไม่มีทาง เราต้องชนะ
เอ้ย
เราแต่งคอสเพลย์คราวนี้เราต้องชนะแน่นอน
อะไรอ่ะพี่ฝนมีตัวอะไรเยอะแยะหมดเลย่อ่ะ
นี หมุน หมุนเลย ติ้ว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 
นูบเหรอ
น่ารักจัดเลยอ่ะ
เฮ้ย เขามีเป็นสไตล์ให้เลือกด้วยใช่ป่ะเนี่ย
ใช่ใช่น่าจะใช่นะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
มีแบบให้เราเลือกเยอะมากเลยทุกคน เดี๋ยวขอดูอันนี้หน่อยดิ มีอีกเปล่า
มาแล้วนี่
เอาอะไรมาหรอ เฮ้ยตัวนี้น่ารัก ตัวนี้ก็น่ารัก
<laughs>
เอาอะไรมา เอานูบเหรอ
นี่เป็นไง เมกันนูบ
โอ้สุดยอดเลยอ่ะพี่เอก แบบแข็งแรงจัดเลยอ่ะ
ไม่ต้องไปยกน้ำหนักอีกต่อไป
<laughs> เพียงแค่เราเข้ามาคอสเพลย์ในนี้เราก็สามารถเป็นใครก็ได้บนโลกสุดยอด
โอ้โห แต่ละอัน
สุดยอดมากเดี๋ยวขออันนี้หน่อย นี่ชอบฉีกขาฉีกขา <laughs> ฉีกขา
เดี๋ยวพี่เอกเอาตัวใหม่ใส่ก่อนนะ
เอาตัวอะไรมา
นี่ <laughs>
โอ้โห กล้ามใหญ่จัดๆแข็งแรงมากพี่ฝนดูสิพี่เอกก็กล้ามใหญ่เกินตัวไปแล้วนะนั่น
เอานี้มาแล้วกันนี่
เฮ้ยพี่เอกจอร์จหาย
เฮ้ย ฮึบฮับพับชึบฮึบ
กล้ามใหญ่สุดๆ
เป็นไงใจเกเรเฉย
มีให้เล่นเยอะดีนะ เดี๋ยวไว้คราวหน้าเรามาเล่นกันใหม่ก็แล้วกันสรุปว่าวันนี้
แต่ว่า
เราชนะหรือสูสีอะใครชนะดีอะ
ไม่รู้ต้องให้น้องๆช่วยกันตัดสินแล้วแหละ พี่เอกเป็นน้องแมวเป็นไงน้องแมวเงี้ยว
น้องแมวเหมียวน่ารักเดี๋ยวขอท่าเต้นใหม่ขอท่าเต้นไหนดีอะ อันไหนดีอะโอ้ยมันมีท่าเต้นแบบเยอะ
ไม่รู้มันมีท่าเต้น เยอะอะแต่ว่าเราไม่รู้จะเอาอันไหนอะ
ไม่ได้เข้ามาเล่นนานคือแบบอย่างเยอะสุดๆ
เขามีอะไรให้เล่นเยอะขึ้นเนาะ
ใช่ใช่ไว้แวะมาเล่นกันใหม่นะจ๊ะ
นี่บายบายนี่พี่เอกมีบายบายด้วย
ดึงอะดึงดึงอะดึงดึงโอ้สุดยอด
<laughs>